แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับปืนรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ของประเทศเอสโตเนีย พร้อมราคาจำหน่ายโดยรวมชื่อช่องว่า Auto Update โดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา และเว้นวรรคระหว่างย่อหน้า Auto Update ช่องที่นำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่จากทั่วโลก ทั้งในด้านการทหารอาวุธและเทคโนโลยีความปลอดภัยวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับปืนรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศเอสโตเนียที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้รับความสนใจจากหน่วยงานความมั่นคงในยุโรปอย่างมาก เอสโตเนียแม้จะเป็นประเทศเล็กในยุโรปเหนือ แต่มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า โดยเฉพาะในด้านความมั่นคงและไซเบอร์ปีนี้พวกเขาได้เปิดตัวปืนรุ่นใหม่ชื่อว่า S-Vector เอ็ม ยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นปืนพกอัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในภารกิจความมั่นคงขั้นสูง S-Vector เอ็ม ยี่สิบห้า เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายและพกพาสะดวกโครงสร้างภายนอกทำจากวัสดุโพลิเมอร์ผสมโลหะพิเศษที่มีความทนทานสูง ตัวปืนมีระบบสแกนลายนิ้วมือผู้ใช้งาน เพิ่มระดับความปลอดภัยในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น ป้องกันการนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ตัวปืนใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร มาพร้อมระบบยิงที่มีความแม่นยำสูง มีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้านล่าง เช่นเลเซอร์ไฟฉายและกล้องช่วยเล็งจุดศูนย์เล็งแบบเรืองแสงสามารถใช้งานได้แม้ในสภาวะแสงน้อยหรือตอนกลางคืน หนึ่งในจุดเด่นของปืนรุ่นนี้คือมีระบบ เอ ไอ ภายในตัวปืนที่ช่วยวิเคราะห์รูปแบบการยิงของผู้ใช้งาน เพื่อปรับค่าการยิงให้เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถือเป็นครั้งแรกในโลกที่นำมาใช้กับปืนพกส่วนบุคคล S-Vector เอ็ม ยี่สิบห้า ยังมีโหมดล็อกอัตโนมัติเมื่อหลุดจากมือผู้ใช้งาน และจะปลดล็อกได้เฉพาะบุคคลที่ถูกลงทะเบียนไว้เท่านั้น ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการถูกแย่งปืนหรือใช้ในทางที่ผิด ราคาจำหน่ายของ S-Vector เอ็ม ยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน บาทในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทย โดยราคานี้รวมทั้งระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ และกล่องเก็บอาวุธแบบลายนิ้วมือ หากคุณกำลังมองหาอาวุธป้องกันตัวที่ทันสมัย มีระบบความปลอดภัยสูงและเหมาะกับยุคดิจิทัล S-Vector เอ็ม ยี่สิบห้า จากเอสโตเนียคืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ติดตามช่อง Auto Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีอาวุธรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ